ผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดสดเจริญผลอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ตอบสนองนโยบายของภาครัฐในการป้องกันและเตรียมรับมือกับไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID -19 ให้กับผู้ค้าและประชาชนทั่วไป โดยการจัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับประชาชนที่มาเลือกซื้อสินค้าภายในตลาดสด โดยมีการติดตั้งจุดบริการทั่วทั้งตลาด รณรงค์ให้พ่อค้าแม่ค้าป้องกันตนเอง โดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 และด้านของนายชนาธิปโคกมณีนายอำเภอหนองบัว ได้มีการสั่งการให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้น เฝ้าระวังติดตามประชาชนที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เข้าสู่พื้นที่อำเภอหนองบัว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID -19 ภัคพล ครองศิลป์รายงาน